สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ ประนอมพามาดูถั่วฝักยาวนะคะ พอดีมาทำร่องให้เขานะคะ ฝนเริ่มจะทิ้งละ ฝนไม่ค่อยตก ต้องมารดน้ำ แล้วถั่วฝักยาวนี่ก็ต้องใช้น้ำเยอะอยู่ค่ะ เพราะเขาเริ่มจะเป็นฝักแล้ว ก็ต้องทำร่อง เพื่อเก็บกักน้ำดีๆนะคะ เวลารดน้ำลงไปให้น้ำขังอยู่ในร่องดีๆนะคะ นี่นะคะ ต้องยกขอบร่องริมร่องขึ้นสูงสูงสักนิดนึง เพื่อที่จะได้กักน้ำไว้เวลาที่เรามารดน้ำเขานะคะ แต่ก็เนี่ยแหละค่ะดูโปรดสังเกตใบถั่ว โดนกินใบพรุนเลยค่ะ สาเหตุมาจากผีเสื้อมาบินตอมกันเยอะๆ <laughs> สุดท้ายแล้วใบถั่วเราเลยพรุนเลยค่ะ แล้วก็จะมีแมลงอย่างอื่นมาด้วยนะคะ แบบนี้เขามากัดกิน มากัดกินแล้วเขาก็ หนีไป นี่นะคะ ถั่วเราเริ่มเป็นฝักแล้ว ก็ เพิ่งมาฉีดฮอร์โมนบำรุงฝักให้เขาอะนะคะ เมื่อวาน ฮอร์โมนนี่ก็เป็นฮอร์โมนที่ใช้กับพืชผักผลไม้ทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาชื่ออะไรนะพันทิปเหรอ น่าจะใช่ บอกกล่าวให้รู้นะคะ ไม่ได้โฆษณา <laughs> เผื่อใครเพื่อนๆท่านใดอยากจะได้เอาไปทดลองใช้บ้างนะคะ เป็นฮอร์โมนทำให้เขาสวย ดู มองเห็นไหมเอ่ย มดมากัดกินไม่รู้ว่ามีอะไรมดถึงมากัดนะคะ แต่ ตอนนี้ยังไม่มีเพี้ยตัวอ่อนยังไม่มีนะคะ เพี้ย แต่ก็อย่ามาเลย ไม่อยากให้มาค่ะ พอมาแล้วปราบยากมากๆ นี่นะคะ มดน่าจะมากินหนอน เมื่อตะกี้เราเห็นตัวอยู่ ลูกผีเสื้อหายไปไหนแล้ว ไม่ได้จับออก เลยหายไปเลย เดี๋ยวค่อยมาตามหาดูอีกที ถ้าเจอก็ดีไป ถ้าไม่เจอก็คงต้องปล่อยไว้ <laughs> เลี้ยงให้กลายเป็นผีเสื้อ <laughs> นี่ค่ะ ให้ชมดอกถั่วฝักยาว เป็นฝักไปแล้วหนึ่งดอกนะคะ ดอกหลุดเป็นฝักไปแล้ว แล้วก็ดอกนี้กำลังเริ่มบานนะคะ ใกล้ไปก็ภาพจะเบลอ ซูมเข้ามา ซูมมาก็เบลอเหมือนกันนะคะ ดูไกลๆแล้วกัน โอ้ย ลูกเด็กห้องเช่าร้องเสียงเข้าโทรศัพท์เราไหมเนี่ย <laughs> โอ้ย งอแง กวนแม่เขา อย่าเข้ามาถึงนี่นะ แล้วก็เจอแมงปอ แมงปอแบบนี้ไม่รู้ว่าแมงปออะไรนะคะ ชัดไหมเอ่ย เพราะว่าประนอมจะมองในโทรศัพท์ไม่ค่อยชัด ตอนนี้ใกล้จะ8 โมงแล้ว แดดจ้าค่ะ เลยมองจอไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่ เราก็มาดูถั่วเราต่อ แล้วก็เจอตัวแมลง อ๋อ ตัวเขาเหมือนแมงกะแท้นะคะ มองเห็นหรือเปล่าเอ่ย อยากจะให้เห็นแต่ก็ไม่แน่ใจว่าเห็นไหม เพราะว่ามองในโทรศัพท์ไม่ค่อยชัดเลย ตรงนี้แล้วกัน เห็นไหมเอ่ย ตัวเขาเหมือนตัวแมงกะแท้อะค่ะ ก็ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นตัวอะไร มาทำร้ายถั่วของเราแบบไหน เนี่ยค่ะ ไม่แน่ใจนะคะว่าเห็นไม่เห็น <laughs> เพราะประนอมมองก็ไม่ชัดค่ะในหน้าจอ พอแดดจ้าซะแล้ว เขาก็จะแอบๆกันอยู่นะคะ ตรงไหนที่แบบเถาพันๆกันเยอะอะไรประมาณเนี้ย เขาก็จะแอบๆเกาะอยู่ นี่ค่ะ ช่อดอกออกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ มันก็จะมีแตกเป็นช่อที่จะเป็นยอดอย่างเงี้ยออกมาเยอะเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ เพราะว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเรามาตัดปลายยอดเขาออก เขาก็เลยแตกยอดออกมาใหม่อีก เพราะว่ายอดเขายาว แล้วก็พันกันไปพันกันมา เราก็เลยตัดออก เขาก็เลยแตกใหม่นะคะ แต่ตรงที่เราไม่ได้ตัดเขาก็แตกเหมือนกัน แตกมาแล้วก็พันกันเนี่ยค่ะ <laughs> ถ้าเกิดว่าพอเป็นช่อดอกออกมาแล้วมันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าฝักเขาก็จะโดนพัน ทำให้ฝักไม่สวย ก็พยายามที่จะจับเขาแยกออกจากกัน ก็ได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ อันไหนสูงมากๆเอื้อมไม่ถึงก็จะไม่ได้ขยายออก แต่ก็อีกแหละ พอจับออกไปแล้วเขาก็พยายามที่จะกลับมาพันกันอีก เพราะเขาไม่มีที่ไป เขาไม่รู้จะไปพันอะไรทางไหน เขาก็กลับมาพันกันเองอีกเหมือนเดิม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปให้นะคะ มาฟังประนอมพูดไปเรื่อยเปื่อย <laughs> ขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ประสบความสำเร็จกับงานทุกๆงานค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ